เมื่อไม่นานมานี้สาวเพลงชนม์ทิดา อัศวเหม ลูกสาวคนเก่งของตู่นันทิดาแก้วบัวสาย กับชนม์สวัสดิ์ อัศวเหม ได้นำเสื้อผ้าแบรนด์ MATTERS ของตนเองมาออกบูธขายที่ THINK GREEN Market ซึ่งได้รับความสนใจเป็นอย่างมาก งานนี้สาวเพลงเลยมาโพสต์ขอบคุณทุกคน และ Celebonline ก็เชื่อว่าแบรนด์นี้ต้องครองใจทุกวัยอีกต่างหาก เพราะน้องเพลงได้นางแบบกิตติมศักดิ์ถึงสองท่าน ซึ่งก็คือคุณยายแจ๊ดกับคุณแม่ตู่มาพรีเซนต์ร่วมด้วย ดูแล้วน่ารักอบอุ่น แถมเชื่อว่ายังเป็นแรงบันดาลใจให้อีกหลายๆคน หันมาแต่งกายเรียบง่ายสไตล์เท่ๆ แถมรักโลกไปด้วยกัน